ตึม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 ตลึมตลึมตลึมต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 ลึมตลึมตลึมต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 ลึมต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 ลึมตลึมตลึมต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 ลึมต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 ลึมตึมตึมลึมตึมตึมตลึมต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 ึม ตุ้ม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  นัดสวนไผ่สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนๆในหัวข้อประเด็นก็คือ ราคาพันธุ์ไผ่ซางหม่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับผม ไผ่ซางหม่นนะครับ ปลูกเพื่อจุดประสงค์อะไรก็คือหนึ่ง ปลูกเพื่อเป็นร่มเป็นเงาได้กินหน่อไม้ได้เอาลำไปใช้ประโยชน์นะครับและที่สำคัญคือลำขายได้นะครับ นักสถาปัตย์นักก่อสร้างก่อสร้างต่างๆนะครับใช้ไผ่ซางหม่นนะครับเอาไปทำอะไรบ้างก็เป็นขื่อเป็นแปเอาไปสับเป็นฟากเป็นกั้นห้อง ทำพื้นนะครับใช้ซางหม่นนะครับส่วน ความสวยงามนี่ก็เรียกว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับลำค่อนข้างโปร่งสวยแล้วก็มีแป้งขาวๆติดอยู่ที่ลำมันนะครับแล้วก็พอแป้งสลัดออกก็คือลำก็จะลื่นดูแวววาวสวยงามนะครับผมวันนี้นะครับก็มาทุบราคาให้กับ เพื่อนๆนะครับให้กับลูกค้านะครับก็เรียกว่าไผ่รุ่นที่อยู่ในมือผมนะครับนี่รุ่นนี้ ดูแลข้ามปีผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคมาหลากหลายเราเรียกว่าผ่านความตายนะครับรากแน่นนอกถุงนะครับ ใบแก่นะครับพร้อมที่จะนำไปปลูกเลยครับ วันนี้ทุบราคาให้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ซื้อในจำนวนห้าร้อยต้นขึ้นไปนะครับร้อยแถมห้าเลยครับซื้อห้าร้อยต้นก็แถมยี่สิบห้าต้นนะครับในราคาต้นละห้าสิบบาทนะครับ ส่วน ลดลงมาอีกหน่อยนึงครับซื้อไม่ถึงห้าร้อยต้นนะครับก็เป็นเลทอาจจะร้อย สองร้อย สามร้อยก็ห้าสิบบาทเหมือนกันครับแต่ว่าแถมน้อยหน่อยก็คือแถมร้อยละสองต้นนะครับผมแล้วก็ลดลงมาอีกไม่ถึงร้อยต้นนะครับเป็นการซื้อปลีกนะครับอย่างนี้ก็แถมให้เหมือนกันนะครับเก้าสิบเก้าต้นแถมให้สองต้นแต่ราคาเจ็ดสิบบาทครับก็จะมีเจ็ดสิบ ห้าสิบและห้าสิบนะครับก็เลือกเอาว่าเพื่อนๆอยากจะทำสวนไผ่เยอะแค่ไหนนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเราจะปลูกเอาลำใหญ่ๆนะครับเราก็ปลูกในระยะสี่คูณหกเมตรนะครับไร่หนึ่งประมาณเจ็ดสิบต้นนะครับผมประมาณนี้ ถ้าเราจะเอาแบบลำไม่ต้องใหญ่มากนะครับเอาลำสักสามนิ้วพอนะครับเราก็ปลูกในระยะสี่คูณสี่เมตรไร่หนึ่งก็หนึ่งร้อยต้นนะครับ ถ้าจะปลูกให้ชิดกว่านี้นะครับก็ลำก็จะเล็กลงนะครับอ่าแล้วก็หน่อจะไม่ค่อยดกนะครับถ้าถ้าเราปลูกไผ่ให้ไผ่เจอแดดเยอะๆหน่อมันจะเยอะนะครับพอหน่อเยอะ เอ่ออยากให้หน่อใหญ่เราก็ต้องหนึ่งใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยขี้ไก่เยอะๆนะครับแล้วก็แต่งลำเล็กๆออกเช่นเราต้องการสามนิ้วขึ้นไป ตอนออกหน่อเล็กๆเราแทงหน่อเล็กๆออกให้หมดเลยครับเอามาแปรรูปมาต้มมานึ่งเก็บไว้นะครับเราก็จะได้ลำที่ลำใหญ่อย่างเดียวในกอนะครับ อ่าหรือหรือถ้าเกิดเพื่อนต้องการลำไม่ต้องใหญ่แล้วเอามาสร้างงานทำแคร่โต๊ะเตียงเราก็ปลูกที่ประชิดนิดนึงเราจะได้ลำสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วอย่างเงี้ยนะครับก็พอเหมาะเอาไปค้ำกล้วยค้ำลำไยค้ำลำทุเรียน คือมันใช้ได้ หลากหลายวัตถุประสงค์นะครับผมอ่ะรีบด่วนเลยครับมีจำนวนจำกัดครับรุ่นนี้เหลือไม่เยอะครับถ้ารุ่นนี้หมดก็คือเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่เนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับก็ต้องขายปีหน้าแล้วครับถ้ารุ่นใหม่มาก็ต้องขายปีหน้าแล้วครับคนที่ซื้อไปปลูกถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ วางไว้ใจได้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือฉีกถุงมาแล้วเนี่ยดินไม่แตกครับเพราะว่ารากเขาเยอะรากเขาแน่นถ้าดินแตกก็พักฟื้นได้เร็วเช่นกรณีขนส่งไกลๆนะครับบางทีอาจจะโดนทับโดนอะไรดินอาจจะแตกแต่ไม่ต้องกังวลครับรากมันดีครับเราก็จับดินกดลงไปใหม่ครับ กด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  วางในร่มรดน้ำครับเดี๋ยวรากก็จับดินใหม่ใบก็จะเขียวขึ้นกินน้ำได้ปกติครับ ด่วนครับ ห้าร้อยต้นแถมห้า เอ่อไม่ถึงห้าร้อยต้นก็แถมสอง หรือไม่ถึงร้อยต้น ก็ต้นละเจ็ดสิบ ถ้าเก้าสิบเก้าต้นก็แถมให้สองเลยครับ ทีนี้ในการจัดส่งนะครับการจัดส่งลูกค้าก็จะมีสาม สามประเภทนะครับประเภทแรกเลยก็คือ เอ่อสั่งไม่เยอะนะครับสองต้นสามต้นสี่ต้นนะครับผมก็จะเอาใส่กล่องใส่กล่องกระดาษนะครับแล้วก็ซีล มัดมิดชิดอย่างดีนะครับส่งบริษัทเฟรดนะครับผมก็ส่งให้ถึงบ้านนะครับผมอย่างที่สองก็คือถ้าลูกค้าสั่งสักเป็นร้อยนะครับผมก็จะเอาไปใส่โลใส่โลพาเลทคอกเหล็กของไปรษณีย์นะครับแล้วก็จัดเรียงให้เรียบร้อยลูกค้าก็ไปรับสินค้าที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านเลยนะครับผมหรืออย่างที่สามก็ไปส่งด้วยตัวผมเองนะครับก็ลูกค้าก็จะได้ความรู้ทันทีเพราะว่าผมไปถึงผมจะไปแนะเลยครับทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ สามวิธีครับลูกค้าเลือกแบบไหนอยากได้เยอะได้น้อยก็ ตามแต่นะครับผมอ่ะรีบด่วนครับผมรีบด่วนครับวิธีการจัดส่งนะครับก่อนแรกก็คือเราต้อง เราต้องคัดสายพันธุ์ก่อนนะครับคัดออกมาคัดออกมาคัดต้นที่มัน หนึ่งคือรากเนี่ยครับรากดีๆครับ รากให้ดีไว้ก่อนครับพอรากดีเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเราต้องรดน้ำนะครับทิ้งไว้คืนนึงรดให้ชุ่มเลยครับรดตอนเย็นกลางคืนเนี่ยปล่อยให้เขาดูดจนชุ่มเลยพอตอนเช้ามาเราก็ต้องมาหุ้มนะครับนี่หุ้มถุง อ่า หุ้มถุงกันอะไรก็ให้เพื่อให้เรียบร้อยขึ้นนะครับผม เนี่ย หุ้มถุงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเราส่งทางใส่กล่องเราก็จะมีซีลเทปรัดอีกทีนะครับป้องกันป้องกันโดนทับและดินมันออกไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราส่งเป็นโลพาเลตนะครับก็ไม่ต้องซีลก็ได้ครับเพราะว่าไม่มีการทับกันนะครับมันจะอยู่ในในคอกของของตัวเองอย่างเดียวนะครับเจ้าอื่นมาทับไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็เกียมส่งให้ลูกค้าหนึ่งร้อยต้นนะครับอ่าก็เป็นต่างจังหวัดครับผม อ่าทำแบบนี้ครับ อ้าว ไม่ยากครับผมก็ใครใครสนใจรีบด่วนครับมีจำนวนจำกัดนะครับรุ่นนี้มีจำกัดจริงๆครับก็ทักมาหาผมด่วนทันทีเลยครับศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด หก ศูนย์ สาม เก้า หนึ่งนะครับสวนอยู่อำนาจเจริญครับบริการให้เพื่อนๆทุกวันนะครับแล้วก็มีหน้าร้านหน้าหน้าสวนก็จะมีขายพันธุ์ไผ่นานาชนิดนะครับมีร่วมร่วมยี่สิบสายพันธุ์นะครับสนใจก็ทักเข้ามาอยากเรียนรู้ไผ่ตัวอื่นๆก็ โทรเข้ามาถามนะครับมีให้ให้เพื่อนๆเลือกหลายตัวนะครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับมีอะไรสงสัยโทรหาผมด่วนได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับฟังของดีๆจากในสวนผมนะครับผมวันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ตึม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 ตลึมตลึมตลึมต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 ลึมตลึมตลึมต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 ลึมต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 ลึมตลึมตลึมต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 ลึมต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 ลึมตึมตึมลึมตึมตึมตลึมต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 ลุมตลุมตลุมตึมตึม ตึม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 ตลุมตลุมตลุมตึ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 มตลุมตลุมตลุมตึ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 มตลุมตึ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 มตลุมตลุมตลุมตึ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 มตลุมตึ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 มตลุมตึมตึมลึมตึมตึมตลุมตึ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 มตลุมตลุมตลุมตึมตึม ตึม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 ตลุมตลุมตลุมตึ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 มตลุมตลุมตลุมตึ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 มตลุมตึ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 มตลุมตลุมตลุมตึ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 มตลุมตึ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 มตลุมตึมตึมลุมตึมตึมตลุมตึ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 มตลุมตลุมตลุมตึมตึม。